ปีนี้มันหนาวหนาวสั้นๆนะ นี่มันก็ไม่หนาวแล้วนะหนาวสั้นๆมันหยุดไปแล้ว ส่งพี่จันเลย <coughs> สมัยมันถวายอะไรมั้ย มันถวายเงินถวายแรงด้วย ถวายเงินด้วยถวายแรงด้วยสมัย <coughs> ว่า เอาสองเนียงไปเลยสมัย <coughs> วันนี้เราก็มีกิจนิมนต์งาน ทักษิณานุปทานหลวงปู่ใหญ่วัดสุทธจินดา บ่าย 2นะ เมื่อวานว่าจะเอาโรงทานไปก็เต็มท้ายรถเราอยู่นั่น แต่ว่าลูกศิษย์เตรียมไว้ทางวัดสุทธะแล้วล่ะ ไปตั้งโรงทานปานะปนมัตถวายพระมางานศพท่าน <coughs> วันนี้ก็มีพระกรรมฐานมา ทักษิณานุปทานวันนี้นะ 70-80 รูปประมาณนี้ เป็นพระฝ่ายกรรมฐาน พรุ่งนี้เคลื่อนศพ ไปที่เมรุชั่วคราว เมื่อรืนนี้เผาพระทานเพลิงศพ เมื่อวานนี้เราก็ง่วนอยู่กับ เรียบเรียงประวัติของท่านเล็กน้อยทำ เป็นประวัตินะ โดยสังเขปของหลวงปู่ใหญ่วัดสุทธจินดา เราใช้เวลาทั้งวันเมื่อวานนี้ เรียบเรียงด้วยอัดเสียงใส่ด้วย <coughs> ก็ใครอยากฟังก็ได้ฟัง ใครอยากรู้ก็ได้รู้ ดังคำที่ว่าใครใคร่ฟังก็ได้ฟังใครใคร่รู้ก็ได้รู้ <coughs> เรื่องราวของท่านไม่มากก็น้อยก็ได้ทำ เป็นประโยชน์ หน้าที่ของลูกศิษย์ ก็คือเทิดเกียรติของครูอาจารย์ หน้าที่ของลูกคือเทิดเกียรติของพ่อของแม่ ถ้าลูกไม่ทำใครจะทำ ลูกศิษย์ไม่ทำใครจะทำ เป็นหน้าที่ <coughs> เทิดเกียรติ ยกเกียรติของ ครูของอาจารย์ขึ้นมา ถวายเกียรติ <coughs> ถ้าเป็นทางโลกก็ถวายเทิดเกียรติพ่อแม่ของตน ถ้าลูกไม่ยกแล้วใครจะยกพ่อแม่ของตน ครูอาจารย์ ถ้าลูกศิษย์ไม่ยกแล้วใครจะยก <coughs> ในเมื่อวานเราก็เลยนั่งเรียบเรียงเขียน อันนู้นอันนี้ก็เลยเป็นทั้งวันก็จะเสร็จแล้วสักค่ำมืด ก็จะไปวัดสุทธะเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไป แต่วันนี้ก็ หลังจากหันแล้วค่อยจะ ออกไป <coughs> เมื่อบ่าย โมงต้องถึงวัดสุทธะแล้วนะ พระท่านก็มา บังสุกุลกัน ทักษิณานุปทานกันวันนี้ ในนามของฝ่าย วัดป่าฝ่ายกรรมฐานในวันนี้นะ แล้วก็ทางวัดของเราก็ไปตั้งโรงทาน ก็ได้อาศัยลูกศิษย์ ไปตั้งโรงทาน ถวายปานะปนมัต อยู่ที่ใดไปที่ใดเราก็มีใจเป็นบุญทุกที่ เหมือนญาติโยมมานี่แหละ มาตักบาตรมาทำบุญ ถ้าใจไม่เป็นบุญจะมาได้ยังไง ใจก็ต้องเป็นบุญเป็นกุศล จงใจ ตั้งใจ ครุ่นคิด มีอารมณ์อยู่ในบุญในกุศล อารมณ์มันเป็นบุญเป็นกุศล จิตวิญญาณมันก็เป็นบุญเป็นกุศล จิตวิญญาณมันเป็นบุญเป็นกุศล เกิดภพใดชาติใด มันก็เกิดเพื่อสร้างบารมี สรรสร้างคุณงามความดี ไปตลอดสายจนกว่าจะสิ้น กิเลส ห่างไกลจากกิเลส สิ้นภพสิ้นชาติ จนกว่าจะขีณาชาติ สิ้นภพสิ้นชาติ <coughs> นั่นนะ การสร้างบุญบารมีเราก็ทำ อยู่ที่ใดไปที่ใดเราก็มีพุทโธธัมโมสังโฆ มีสติไม่ประมาท ตั้งตน สรรสร้างคุณงามความดีเหมือนท่านทั้งหลายที่มา ปรากฏว่าบางท่านไม่ได้รู้จัก ไม่รู้จักกันโดยส่วนตัวแต่รู้จักกันโดยบุญ เหมือนพระพุทธเจ้า เรารู้จักท่านสักแค่ไหน แต่เรารู้จักบุญบารมีของท่านต่างหาก ส่วนตัวท่านกับเราเราก็ไม่เคยไปนั่งพูดนั่งคุยหรือเห็นกันกับท่าน แต่ด้วยอำนาจบุญกุศลและความดีที่ท่านบำเพ็ญ ก็เลยเป็นเครื่องดึงดูด ให้เราผู้ปฏิบัติเกิดความสงบความสุข ความเย็นกายสบายใจ ปลื้มอกปลื้มใจ เราจึงกราบได้กราบดีกราบทุกวี่ทุกวัน เช้าสายบ่ายเย็นก็กราบก็ไหว้ก็น้อมรำลึกถึงอยู่อย่างนั้น เพราะอะไรเพราะความดีของพระองค์ ที่ได้บำเพ็ญทศบารมีมาเต็มเปี่ยม เราจึงเกิดศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ในพระองค์อย่างเต็มที่ นี่เรียกว่ามีความดีเป็นเครื่องดึงดูด ความดีก็ต้องยกขึ้นมาแล้ววิตกวิจารปีติสุขเอกคตา วิตกคือยกขึ้นมาไว้ในหัวใจของเรา วิจารคือพิจารณา โยนิโสมนสิการใคร่ครวญ ปีติเมื่อเห็นดีเห็นงาม เห็นว่าสิ่งที่ทำถูกต้องแล้ว ก็เกิดความปีติปราโมทย์อิ่มเอิบใจ ปีติแล้วก็เกิดความสุขความรวยรื่นชื่นจิตชื่นใจ ทำแล้วก็ชื่นใจ กายก็สดชื่นจิตก็สดชื่น ปีติสุข <coughs> สุดท้ายจิตก็รวมเป็นหนึ่ง ที่เรียกว่าเอกคตาเนี่ยปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน จตุตฌานก็รวมอยู่ที่นี่ดวงจิตของเราไม่มีในที่อื่น พระธรรมที่จะเกิดที่จะบรรลุก็ไม่มีในที่อื่น มีที่จิตนี้เท่านั้นหาที่ไหนก็หาไม่พบ คนที่ไหนก็ค้นไม่เจอค้นได้ที่หัวจิตหัวใจนี้เท่านั้น อันจะไปหาที่ไหนก็ไม่อาจจะมีได้ ไปหากับเทพบุตรเทวดา นาคครุฑที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะไม่ใช่ที่ที่จะได้พบธรรมเห็นธรรม ความสุขก็หาที่อื่นก็ไม่ได้ <coughs> หาได้ที่กายที่จิต ของเรานี่เองเนี่ยอยู่ที่ไหนไปที่ไหน ก็ให้มีธรรมะเป็นเครื่อง บำรุงจิตบำรุงใจ นะวันนี้ก็เห็นหลายท่านมาตักบาตร มาทำบุญก็ล้วนแต่เป็นผู้ มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล เป็นผู้ละความโลภความโกรธความหลงทั้งนั้นแหละ อะไรจะสบายใจเท่ากับความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง อะไรมันจะทิ่มแทงใจให้เจ็บปวดเท่ากับความโลภความโกรธความหลงไม่มี สบายใจก็อยู่ที่ไม่ โลภไม่โกรธไม่หลง ทุกข์ใจก็เพราะมีความโลภความโกรธความหลง ปฏิบัติธรรมไม่จะโกรธก็ไม่โกรธ ไม่จะโลภก็ไม่โลภจะหลงก็ไม่หลง บรรเทากิเลสในตัวของตัวเอง แม้ไม่สิ้นไปเสียจากกิเลสก็ตามแต่ก็มีเครื่องบรรเทา คือมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ก็เย็นใจสุขใจนั่นแหละหลักธรรม มีในผู้ใดก็ผู้นั้นแหละ รู้เท่ารู้ทันกองสังขาร รู้เท่ารู้ทันสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นั่นเรียกว่ามีธรรมะ คนมีธรรมะ จึงเจริญรุ่งเรืองมีความสุขสงบ ในตัวของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่งาม กาลเวลามันก็ผ่านไปผ่านไปอย่างนี้แหละ เหมือนที่เคยผ่านมา และผ่านไปก็จะผ่านไปอย่างนี้พวกเราทั้งหลาย ก็เป็นเพียงผู้ถูกกวาดต้อนให้ผ่านไปกับกาลเวลาเท่านั้น ประหนึ่งว่าสูญสลายหายไปตรงไหนก็ไม่รู้ ยามอยู่ก็หนักอกหนักใจหนักร่างหนักขัน ยามตายเผาไปแล้วก็ปลิวว่อนไปเสียตรงไหนก็ไม่รู้ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสลายไปแล้ว หาไม่เจอ หาปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว หานักรบนักอะไรก็หาไม่เจอทั้งนั้น เป็นแต่เพียงร่างอันนี้ ถูกพลัดไปกวาดต้อนไปผ่านไป ผู้ฉลาดก็จงใช้ร่างอันนี้แหละ สร้างบุญสร้างบารมีสรรสร้างคุณงามความดีก่อนที่มันจะตาย กลายเป็นท่อนไม้ท่อนฟืนให้เขาเผา อันนี้แหละหลักธรรมหลักปฏิบัติ ก็ควรจะมีเนี่ยอยู่เพื่อสร้างความดีก็สร้าง วันนี้ก็ ทางวัดป่าภูผาสูงก็ไม่ได้สร้างแต่ที่วัดเนี่ยมีโรงทานก็ไปตั้งโรงทาน งานหลวงปู่ใหญ่ พระศาสนโสพลโกศลสิรินทโรวัดสุทธาจินดา เผาศพท่าน 23 ใน 21 วันนี้ ก็มีพระไปทักษิณานุปทาน 22 ก็เป็นพระฝ่ายเมืองฝ่ายที่ท่านมียศ ถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็เคลื่อนสังขารของท่าน 23 ก็มีพิธีพระทานเพลิงศพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพนะเสด็จมาเป็น องค์ประธานในพิธีพระทานเพลิงศพของหลวงปู่ใหญ่ <coughs> วัดสุทธาจินดา เนี่ยครูอาจารย์นะก็ล่วงไปตามกาลวัย 90 กว่า 96 ปี 75 พรรษาก็ถือว่าเยอะ พวกเราอายุไม่ได้เยอะป่านนั้นละมั้ง เนี่ยพวกเราก็เพียง 70-80 นั้นตายกันหมดแล้ว คนที่อายุเยอะๆยืนๆก็น้อย ทุกวันนี้ คนอายุยืนน้อยลงน้อยลง อายุสั้นเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้น มีแต่โรคเกิดโรคตายทั้งนั้นแหละ แต่ผู้ใดฉลาดก็รีบทำบุญทำทานวันวันหนึ่ง อย่าได้ปล่อยผ่านเลยไป ให้ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาแผ่เมตตา ผู้ใดเอาชนะกิเลสในใจของตนได้ ผู้นั้นแหละเป็นผู้เยี่ยมยอดที่สุด ผู้ใดเอาชนะกิเลสในใจของตนไม่ได้ ผู้นั้นแหละเป็นผู้ที่แบกความทุกข์เป็นที่สุด นั่นหลักธรรมนะลงตรงนี้นะ ลงตรงภาชนะคือจิตใจไม่มีอะไรควรจะศีลจะธรรม เท่ากับจิตใจในบรรดามีบนโลกนี้ ถ้าศีลธรรมเข้ากับใจแล้วแนบสนิทที่สุด กิเลสไม่เคยแนบสนิทกับใจได้ มีแต่ความกังวลหม่นหมอง เป็นมลทินเป็นทุกข์เสียดแทง แต่ถ้าว่าธรรมเข้าสู่ใจแล้วแนบสนิทที่สุด ชื่นเย็นที่สุดนั่นหลักธรรมหลักปฏิบัติเป็นอย่างนั้น ให้พวกเราได้น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ เป็นเรื่องราวที่ดีที่งามในตัวในจิตในใจของเรา เป็นความประเสริฐเลิศเลอในจิตของเรา ในวันนี้ก็จะเดินทางไปว่า สุทธจินดาวันนี้โรงทานไปเตรียมไป แล้วเราก็อัดแถบเสียงเมื่อวานนี้ประวัติขององค์ท่าน เด็กๆเขาก็เอาไปโหลดลง YouTube ไว้บ้าง เอาออกทางเฟซของวัดบ้าง ก็ธรรมะเนี่ยเป็นของที่ไม่ควรหวง ควรจะออกไปให้เยอะๆลูกหลานบ้านเครือจะได้เห็นเป็นทิฏฐานุคติ จะได้ทำ จิตทำใจเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะธรรมะ เป็นเรื่องของการรักษาใจ ในความดีงามเหมือนท่านทั้งหลายมาสร้างบุญบารมี ก็เพราะมีจิตใจเป็นบุญอยู่ตลอด <coughs> มีกัลยาณมิตร ก็ชักชวนกันเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศล คนที่จะชักชวนกันไปสวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน มันมีไม่กี่คนหรอก ส่วนคนที่ชักชวนกันทำบาปนี่มันมีมากคน มีเยอะ มีน้อยคนที่จะไปสวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน แต่มีมากคนที่จะไปสู่นรกอเวจี เปรตผีอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ในภูมิที่เป็นภูมิเช่นนั้นมีเยอะ เดรัจฉานภูมิปิติวิสัยภูมิ อสุรกายภูมินรกภูมิเยอะ ส่วนมนุษยภูมินี้ก็มีอย่างที่เราเห็นนี้ ในโลกใบนี้ ในโลกใบอื่นในจักรวาลนี้ก็มีมนุษย์ ก็มีตามสมควร แต่ไม่ได้มากเหมือนภูมิที่ว่ามานั้น เทพบุตรเทวดาก็มี ก็มากแต่ไม่ได้มากเท่ากับ หมู่มนุษย์ พรหมก็ยิ่งน้อยลงยิ่งผู้บรรลุ ถึงพระนิพพานก็ยิ่งมีน้อย มีนิดเดียวไม่มากเท่าไหร่นัก เราทั้งหลายจึงต้องสร้างบารมีคุณงามความดี มีอะไรพึงทำก็ทำ ให้เต็มกำลังความสามารถแห่งตนแห่งตน โอกาสที่จะได้ทำมันมีน้อย โอกาสที่จะไม่ได้ทำบุญน่ะมันมีมาก และโอกาสที่จะแก่จะเจ็บจะตายนี่ยิ่งมีมากกว่า บีบหน้าบีบหลัง พอความเป็นความตายมาถึงเข้า อะไรอะไรมันก็ใช้ไม่ได้หรอก หมดหวังกันทั้งนั้นแหละ ก็จะนึกได้แต่ถึงแต่บุญกุศลและความดีศีลธรรม ภาวนาที่ตัวเองอบรมมาเท่านั้นแหละ จะมาช่วยได้ อย่างอื่นไม่เห็นมีอะไร อย่างอื่นไม่เห็นได้อะไร ในโลกนี้ไม่เห็นมีอะไรเป็นของใครจริงๆสักที มีแต่สมมุติบัญญัติ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเฉยๆ ใครมายึดก็แถมทุกข์ให้ ใครรู้จักปล่อยวางก็เพิ่มสุขให้ ใครจะมาเอาทุกข์ก็มายึดมาถือมาหน่วงเหนี่ยวกดถ่วงหัวใจของตัวเอง ส่วนใครจะมาเอาสุขคือมาปล่อยมาวาง ให้เป็นสุญญโตสุญญตาไปเสีย นั่นก็สบายใจ นั่นคือแนวของทางของพระพุทธเจ้า พระองค์ดำเนินมาอย่างนั้นนะ เนี่ยวันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟัง จากนี้ท่านทั้งหลายตั้งใจรับพรนะ ตั้งใจรับพร อันนี้มีเวลาที่จะทำงานทำอะไรกันหลายอย่าง ท่านดวงใดให้พรนิมนต์
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส สะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi.
Siridhitimatitejojayasiddhi
Iddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena bhaṇḍaraṃsiyānubhāvena cetumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammā Vena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu.
Atthi uṇhissavijayo
dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, bhavagge nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā petvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā.
Sīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti.
Āyudo balado dhīro
vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Cakkhumato sarīraṃ sattadonnaṃ jambudīpe mahīti. Ekañca donaṃ purisāvaruttamasarāmagāmi nāgarājā mahīti. Ekā hi rājā tividhehi pūjitā, ekā pana gandharapure mahīyati. Kaliṅgarañño vijite pune gaṅ, ekaṃ pana nāgarājā mahīti. Tasseva tejena ayaṃ vasundharā seṭṭhehi mahī alaṅkatā. Evaṃ imaṃ cakkhumato sarīraṃ susakkataṃ sakkattasakkatehi devi danāṃ indanarindapūjito manussindaseṭṭhehi taṃ taṃ vandajapañjalikā bhāvitvā buddhā have kappasatehi dullabhā.
Cattāri sasamānantā kesā lomā ca sabbaso devā hariṃsu ekaṃ cakkavāḷaparamparāti. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.